สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับไหลอีกแล้วในช่อง MalaiChannel น้องมาลัยเนาะมื้อนี้ไหลก็จะพามากินแกงหน่อไม้ไร่ใส่ผักใส่เห็ดใส่ผักขะแยงใส่หมากบวบใส่เห็ดหูหนูเนาะแล้วก็ผักรวมมิตรหลายๆอย่างเนาะกินกับ ทอดปลาเนาะทอดปลาแก้วเนาะ แล้วก็มีอันนะ พี่น้องเคยกินบ่อัน ดอกมะอึแล้วเพิ่นเอามาเฮ็ดหมกนะอันนี้แม่เพิ่นก็เฮ็ดหมกเนาะหมกใส่เครื่องพวกตะไคร้พวกมะเผ็ดพวกเกลือแป้งนัวหัวสิงหั่นล่ะเพิ่นก็แซ่บได้ล่ะรสชาติมันแปลกใหม่แซ่บอยู่เนาะมามื้อนี้มาพบกับไหลอีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปโดนเนาะมามื้อนี้มากินเนาะแกงหน่อไม้ไร่แซ่บๆกับข้าวเหนียวฮ้อนกับไหลเด้อมามันกินนำกันเด้อ เริ่มเลยเนาะบ่เว้าหลายเนาะหิวข้าวแล้ว เสียงไหลก็จะเป็น <laughs> ต่างๆเด้เนาะเพราะว่าไหลบ่ค่อยสบายไหลเป็นหวัดมาหลายมื้อแล้วเนาะเสียงก็จะใหญ่ๆเด้ ก็เลยอยากกินแกงหน่อไม้พอดีไหล ทุกคนก็จะบ่เห็นไหลลงคลิปหลายมื้อเพราะว่าไหลไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างแขวงต่างจังหวัดเนาะ หาก็มีโอกาสกลับมามื้อนี้ก็เลย ฟ้าวมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมนำกันเนาะคือ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆอยากกินมาหลายมื้อละบ่ได้กินไปที่บนทำงานก็บ่ได้กิน ไหลก็ไปเฮ็ดเวียกพู้นแหละอยู่ต่างแขวงต่างจังหวัดอยู่ป่าอยู่ดอยพู้นแหละ อยู่พุ่นอากาศมันก็ค่อนข้างหนาวเนาะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบึดร้อนบึดหนาวอยู่เทิงภูเทิงดอย ร่างกายสปรับสภาพนำบ่ทันก็เลยเป็นหวัดเป็นไอ ก็บ่แปลกเนาะเพราะยามนี้มันก็ยามหนาวเนาะฤดูกาลมันเปลี่ยนหั้นนะคนเฮาร่างกายคนเฮามันปรับบ่ได้ ปรับนำบ่ทันว่าซั่นซะเนาะ แกงหน่อไม้นี่แซ่บแฮงใส่ผักขะแยง ผักขะแยงหอมๆ กินแบบถ้วยใหญ่ๆเลย กินกับปลาแก้ว ทอดปลาแก้ว จังไดก็ฝากทุกคนฝากเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดติดตามกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ไลเลยเด้อ ไลก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะบ่มีเวลาเพราะว่าไปเฮ็ดงานไปตั้งแต่เช้าๆ ตื่นนอนตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง เหลือ 4 โมงเช้าเนาะ ตื่นมากะอาบน้ำแต่งตัว ใส่เสื้อผ้าเตรียมไปทำงาน เพราะว่ามันต้องได้ขึ้นนั่งรถเมล์ไปบ่อน จากที่พักไปหาบ่อนทำงานกะ 15 นาทีเนาะ และต้องได้ไปตั้งแต่เที่ยวเช้าๆ ก็คือรถโมงสุดท้ายก็คือ 5 โมง 15 ตอนเช้าก็ต้องได้ไปแต่เช้าเนาะ เพื่อ กว่าสิเลิกมาก็ 5-6 โมงแลงแล้ว มันบ่มีเวลา มันบ่มีเวลาสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหั้นล่ะ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้ว หวังว่าทุกคนน่าจะยังบ่ลืมได้เนาะ เข้ามากับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไลคือเก่าหั่นล่ะ ช่วงที่ว่าไลมาพักไลก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาเนาะ ให้ทุกคนได้รับชมภาพบรรยากาศที่บ้านโดยรวมของไลมันเป็นจั่งใดเนาะ กินลูกโดด เผ็ดอีกแล้ว เผ็ดคักเผ็ดแน่ โอ้ย เผ็ด <coughs> เฮ็ดกินแบบสมใจอยากเลย เฮ็ดแบบหลายๆ เลย ทดแทนอยู่พุ้นบ่ได้กิน ไปเกือบเป็นเดือน จึงสิได้ออกมาพักเทื่อนึง ออกมาเบรกเทื่อนึง มาเด้อทุกคน กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เห็ดนางฟ้า อันนี้มันแซ่บเด้ หมกดอกมะอึนี่นะ ใส่เครื่องแบบสมุนไพรนะ แซ่บ อาหารแบบบ้านๆ แม่ไลจะมักกินแบบอาหารบ้านๆ ลาวบ่ค่อยมักดอกประเภทอาหารแบบ เป็นคั่ว เป็นแกง เป็นผัด แบบอาหารในเมืองเฮา ลาวบ่ค่อยมักกิน ลาวมักอาหารแบบบ้านนอก หาในป่าในภู เป็นผัก เป็นหมากไม้ ลาวมักประเภทนั้น แต่เฮือนไลก็จะบ่ค่อยมักกินเนื้อปานใด บ่มักกินซี้น แต่ก็กินได้อยู่ ก็โดนๆ กินเทื่อนึงนะ แต่แกงหน่อไม้นี่กินตลอดเลย มักผักมักหน่อ รสชาติแซ่บจัดจ้าน ลูกโดด เดี๋ยวค่อยกินมันเอาลูกโดด เพราะว่ามันเผ็ดแฮงเกิน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ มันเข้ากันขนาดเลย ไปทางใด อยู่พุ้นบ้านพี่น้องหนาวบ่ อยู่พี้ บ้านไหนอยู่พี้ มันก็ฮ้อนๆ หนาวๆ เด้ บางมื้อฮ้อน บางมื้อหนาว แต่โดยรวมแล้วกะอุ่น กะปกติหั้นนะ กะบ่แบบบ่หนาวเกินนะ แต่ว่าอยู่บนดอยบนวันที่ทำงานนะ ที่ไรไปเฮ็ดหั้นนะ หนาวอีหลีนั่นนะ ทั้งหนาวทั้งลม บางมื้อก็มีฝนตก ใส่เสื้อกันหนาวทั้งวันหั่นล่ะ คิดเอา ไหลแฮ่งเป็นคนขี้หนาว คนอื่นบ่หนาว แต่ว่าตัวเองนี่หนาว กินให้มันสะใจโลด ยามยากอยู่พุ้นบ่ได้กิน เพราะว่าอยู่พุ้นมันมีห้องอาหาร ที่ทำงานมันมีห้องอาหารเนาะ ก็กินข้าวอยู่ห้องอาหารที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้หั่นล่ะ ออกไปซื้อบ่ได้ ห้องอาหารก็คือว่าแล้วเนาะ เรากินอาหารเดิมๆ เก่าๆ มันกินตลอดแล้ว มันก็บ่ค่อยแซ่บปานใด แต่อาหารเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เราต้องเจอแบบทุกมื้อทุกมื้อทุกวันหั้นนะ ทุกคนคิดภาพเอาเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยเจริญอาหารปานใดนะ แต่เวลากลับมาพักก็คือแบบเต็มที่เลย อยากกินหยังก็คือจัดเลย มื้อนี้ดีใจแฮงได้กินแกงหน่อไม้ พอดีไปตลาด เห็นเขาเจ้าขายอันหน่อไม้ไร่พอดีก็เลยซื้อมา แต่หน่อยามนี้มันก็ค่อนข้างหายากเด้ เพราะมันฤดูแล้งเนาะ บ่ค่อยมีฝน แต่ก็พอได้หาหน่อแหนงมัน แต่มันก็หน่อบ่ใหญ่ ก็พอได้กินอยู่ แต่กี้ไลก็มักไปหาหน่อได้ หาหน่อไร่นี่ ตอนยังน้อยนี่หามาขาย แล้วก็มันอุดมสมบูรณ์ มันบ่ได้คือแบบนี้ ไปทางใดก็ได้เนาะ ไปหาอยู่แถวๆ บ้านก็ได้ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างได้ไปหาไกล เพราะว่าเขาเจ้าถางป่าหมดนะ ถางป่าหน่อไร่หน่อหยัง เขาเจ้าให้ปลูกยางพารา ปลูกมันต้นอีหยังเบิด ก็เลยได้เอาไปหาไกลแล้ว แต่คันไปหาก็ได้กิน คันผู้ใดดุหมั่นเนาะ มันก็มีกิน มันก็มีตลอดอยู่แล้ว มาเด้อ ผู้ใดสิกินแกงหน่อไม้ไร่กับน้องมาลัย แซ่บๆ ใส่ผัก ใส่เครื่องเคียงหลายๆ เนาะ ผัก หมากอึ หมากบวบ หน่อไม้ หน่อไม้กับหน่ออ่อนๆ แซ่บๆ หน่อน้อย หน่อแหนงมัน หอมน้ำปลาร้า ปลาร้ากับปลาร้าเฮ็ดเองแซ่บ กินพริกลูกโดดก่อนนะ มา นี่เด้อ เผ็ด ข้าวเผ็ด หมากเผ็ดกะแพงแพงพี่น้องอยู่บ้านไลนะ หมากเผ็ดดิบนี่นะ หมากพริกสดเนี่ย ถุงน้อยๆ หนึ่ง ถุงหนึ่ง 10,000 กีบ อันตกเงินไทยก็ประมาณ เดี๋ยวนี้เรท 50 เนาะ ก็ประมาณ 20 บาท แพงแล้วนี่ บ้านไลแพงแล้วนี่ ได้น้อยเดียว แต่ก็ได้ซื้อนั่นแหละ ช่วงนี้เพราะว่าพริกปลูกยังบ่เป็นหมาก ก็เลยได้ซื้อเพิ่นกินก่อน ອີ່ຫຍັງກໍແພງເບິດ ອີ່ຫຍັງກໍຂຶ້ນເບິດ ລາຄາເຄື່ອງຂອງຕະຫຼາດຂຶ້ນເບິດ. ມີແຕ່ດຽວນີ້ແຫຼະ ເงิນເດືອນມັนบ่ขึ้น จักเฮ็ดจั่งใด รัฐบาลก็กำลังแก้ไขอยู่ แต่ว่ายังบ่ไปไสมาไสเทื่อ เปลี่ยนนายกผู้ใหม่แล้วก็แล้ว ผู้เก่าแล้วก็แล้ว ผู้ใหม่มาแล้วก็แล้ว กำลังปรับปรุง ยอมนำภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ล่ะ ข้าวยากหมากแพง เงินเดือนเท่าเก่า ถ้าผู้หาเช้ากินค่ำนี่แฮงบ่ไหว เป็นหนี้เป็นสินค่ะ แต่ก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้า แบบเว้าไปมันก็ส่ำนั้น <laughs> ก็รอเบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าบ่แม่นมีแต่ประเทศเฮาคนเดียวที่ว่าประสบภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ทุกๆประเทศในทั่วโลกก็ประสบปัญหานี้คือกัน ต่างแต่ว่าผู้ใดสิหนักหนาสาหัสเนาะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละ สู้ๆ ผ่านไปให้ได้ อิหยังพอประหยัดได้เฮาก็ประหยัด อิหยังพอปลูกได้เฮาก็ปลูก บ่ต้องซื้อกิน พยายามปลูกเอง เฮ็ดเอง บ่ให้ได้ซื้อเพิ่น เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ แนวเงินเดือนน้อยเด้ ก็ต้องได้จั่งซั้นแล้ว อันนี้คันบ่ประหยัดก็คือเบิดแท้ๆ เผลอๆเป็นหนี้พู้นล่ะ ยังเผ็ด หมากเผ็ด หมากเผ็ดลูกโดดเมื่อกี้นี่เด้นี่ <sighs> เผ็ดแท้เผ็ดว่า สมราคามันอยู่เนาะ น้อยๆแต่ว่าเผ็ด โอเคอยู่ซั่นน่ะ สิได้บ่ต้องใส่หลาย ใส่น้อยเอา มันราคาแพงแล้วมันก็เผ็ด <laughs> หมากบวบนี่ก็หวานๆ กินให้มันส่วง เป็นหวัดดีหวัดเพิ่นว่า ถ้าอยากดีหวัดไวๆให้กินหมากเผ็ด ให้กินแนวเผ็ดๆใส่เพิ่นว่าซั่น งับใส่ซะ เป็นจั่งใด เผ็ดอยู่ตั๊ว <laughs> สิแม่นแท้บ่เพิ่นว่า อยากดีหวัดแล้วกินหมากเผ็ดใส่หลายๆ บักเผ็ดมันมีวิตามินซีว่าซั่น ตามการวิจัยเพิ่นว่า เวลาเฮากินเผ็ดๆเข้าไป เฮาเป็นหวัดตันดังเนาะ น้ำมูกเฮาจะออก มันจะโล่งหั้นนะ มันจะเฮ็ดให้เฮาหายใจโล่ง สิแม่นเลยแหละเนาะ ขี้มูกย้อย <laughs> กินเข้าไปไว้ จี๊ดจ๊าด ตาใหญ่กว่าท้องพี่น้องไหม บักหลาย <laughs> ความว่าย่างแฮง นางก็จัดเต็มที่ซะ สิกินบ่เบิดซั่นตั๊วบัดนี้ <laughs> ปลานี่ก็แซ่บๆ ปลาแก้ว มาทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ เอามาเคี้ยวเล่นกินก็แซ่บ ตันดังพี่น้องเอ้ย มึงดู เป็นหวัดนี่ก็ยัง พี่น้องก็รักษาสุขภาพหน่อยเด้อ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เบิดร้อนเบิดหนาว นี่เป็นคือไร นี่เป็นหวัดได้หลายมื้อละ กินยาใส่ก็ยังบ่เซาปานนี้ วันนี้ก็แซ่บหลาย กินแบบสะใจเลย อยากมาหลายมื้อ <laughs> อดมาหลายมื้อ ก็เลยมื้อนี้แบบจัดเต็มเต็มที่เลยเนาะ แซ่บ มื้อนี้ส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปของน้องมาลัยจนจบคลิปเนาะ ท้ายที่สุดนี้ไลก็หวังว่าทุกคนเข้ามาแล้วก็ ถ้ายังบ่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาลัยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้นี่แกงหน่อไม้ไร่ ทอดปลา แล้วก็หมกดอกหมากฟักทองเนาะ มื้อนี้ก็แซ่บหลายเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็ไลก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
สบายดี
บ๊ายบาย